ฮ่าฮ่า
Let's put some gravy on it.
มากูรู้กันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟาดแกบแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคานกูเหนือกว่าไม่ต้องร้องว่า เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขาฟาดเฟกเฟกกูยืนสองกับบราวเทอร์แล้วมันกูชัวร์จากเขากรีดกูว่าอาเธอร์กูยืนสองมันก็ฮอกไม่ต้องช็อกกันไอ้สัสแล้วมันกูไม่ฟรีแต่กูให้คนละหมัดไอเด็กเฮอหมอยเห็นมึงต่อยแล้วก็เบ่งไม่ติด top แล้วมึงไม่ต้องทำเป็นเก่งคลิปกูมึงก็ไปดูดิเพื่อสมองจะพัฒนาสักกระจอกไม่เสียเวลาว้าวมากูรู้กันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟาดแกบแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคานกูเหนือกว่าไม่ต้องร้องว่า เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขา
อ่ะไม่กินมาฟังมึงก็เราไม่พักอ่ะเชี่ยมึงก็ตลกพวกกูขำไม่พักว่ะคุยพวกมึงกระจอกเชี่ยเดี๋ยวโดนกูซัดมันกูโคตรจะหลวดเชี่ยกูพวกมึงยับเห็นมึงฝึกกันหนักแต่ไม่ได้ตึงขึ้นเลยปากมึงโคตรจะดีแต่ฝีมือไม่เท่าเลยโมไว้ซะเยอะแต่มึงก็อ่อนเช่นเคยเชี่ยปากมึงโคตรจะเก่งกูไม่เห็นหน้ามึงเลยไว้มันกูแพงกับเพชรได้เชี่ยมึงอยากเช็คอ่ะเชี่ยพวกมึงกระจอกไม่โคตรกระจอกตรงไหนจะเช็คอ่ะเชี่ยกูโคตรจะโหดต่อยเพราะมึงระเบิดเชี่ยตรงไหนจะนอนเดี๋ยวกูจะซัดให้ไม่ได้เกิดเชี่ยกูโคตรจะเฟี้ยวมากับฮอกคลายเชี่ยแม่งไม่อยากจะเลี้ยวอ่ะเชี่ยกูโคตรจะเรียวดาวไทเนียกูโคตรจะเรียวอ่ะแต่กูกูสูงสัตว์เพราะว่ากูคือเวนเทอร์เฟลไอ้เชี่ย
มากูรู้กันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟาดแกบแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคานกูเหนือกว่าไม่ต้องร้องว่า เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขามากูรู้กันจับมันเร็วสับมันติดโบตอนกูโชว์เฟกเนี่ยมึงนอนบนคอนโดฟาดแกบแท็กซี่พวกกูนั่งแลมโบคานกูเหนือกว่าไม่ต้องร้องว่า เค โอ แค่มีผลประโยชน์มึงก็ไปเลียขาไม่จำเป็นต้องเกาะใครพวกกูมียศถาถ้ากูเดิมพันมึงก็แพ้เหมือนหมาและมันคลาสสิกเนี่ยมึงเรียกว่าเฮียขา